ส่งข่าวเรื่องการรับสมัครคู่สมรสเป็นสมาชิกฌกสอสม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะป้าปอก็มีข่าวที่ทุกคนอยากรู้มาแจ้งให้ทราบนะคะ นั่นก็คือ เมื่อไหร่จะรับสมัครคู่สมรสสักทีค่ะฌกสอสมยังไม่เปิดรับสมัครคู่สมรสเป็นสมาชิกฌกสอสมรอปีหน้านะคะ ต้นปีค่ะ น่าจะเป็นต้นปีนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่สามารถรับคู่สมรสได้นะคะ ตอนแรกสมาคมก็ไปเปรยว่าจะรับสมัครในช่วงเดิมนั่นแหละ แต่เวลาจะน้อยลง แต่พอรับมาแล้วคู่สมรสของอสมเสียชีวิตเยอะมาก สัดส่วนการเสียชีวิตจะมากกว่าตัวอสมซะอีกก็เลยต้องงดงดไว้ก่อน ทางสมาคมก็พิจารณากันอยู่นะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือคู่สมรสมีปัญหามากค่ะ เสียชีวิตก็เยอะ ข้อมูลเท็จก็เยอะค่ะ ข้อมูลเท็จยังไงก็อย่างเช่นเอาใบทะเบียนสมรสเก่ามาสมัครแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วหย่าร้างกันไปแล้ว ไม่มีใครรับรองใบทะเบียนสมรสให้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องหลังปีใหม่คือปีหกเจ็ดขึ้นไปนะคะ ก็ไปจดทะเบียนสมรสกันไว้เลยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้บอกให้เพื่อนรู้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ